มีน้องๆหลายคนถามถ้าเป็นพนักงานรายวันไม่จ่ายประกันสังคมได้ไหมครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับพี่ป้อมเจรวัฒน์อภิรมย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคราวนี้พี่ป้อมจะมาตอบคำถามน้องๆที่ inbox เข้ามานะครับน้องๆถามว่าพี่ป้อมขาหนูเป็นพนักงานรายวันหนูไม่ส่งประกันสังคมได้หรือเปล่าคะนะครับคำถามนี้พี่ป้อมก็ตอบได้ทันทีเลยว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีหน้าที่ในการส่งเงินประกันสังคมนะครับในทุกๆเดือนเลยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานรายวันหรือเราจะเป็นพนักงานรายเดือนก็แล้วแต่นะครับถามว่าแล้วใครจะเป็นคนหักก็เป็นนายจ้างแหละที่จะมาหักเงินประกันสังคมของเราไปนะครับผมโดยที่โดยปกติแล้วนะครับเราก็จะหักกันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดจากกี่บาทนะครับก็คือเริ่มต้นเลยค่าจ้างขั้นต่ำเลยนะฮะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทหรืออาจจะเป็นคิดเรทขั้นต่ำของการจ่ายประกันสังคมก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม บาทนะครับแต่ก็จะไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอันนี้เป็น standard มาตรฐานแต่ถ้าเกิดบางช่วงนะครับก็จะมีการประกาศในเรื่องของการลดในเรื่องของอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับอันนี้เราก็จะจ่ายตามตามที่เขาประกาศนะครับโดยเฉพาะช่วงของเนี่ยฮะประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนาประมาณนี้ใช่ไหมฮะก็จะมีการจ่ายประกันสังคมนะฮะเหลืออยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ป้อมก็เลยอยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับเห็นความสำคัญนะครับของการนำจ่ายประกันสังคมนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มครองอะไรบ้างอันแรกเลยที่เรารู้ๆกันนะครับก็คือยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขนิดนึงถ้าเกิดเราไม่เคยส่งประกันสังคมมาก่อนเลยเนี่ยเราก็ต้องส่งให้ครบกี่เดือนครับอ่าสามเดือนถูกต้องแล้วนะครับเราต้องส่งให้ครบสามเดือนก่อนในเดือนที่สี่เราถึงจะได้รับสิทธิประกันสังคมในการไปรักษาพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยตามโรงพยาบาลที่เราได้รับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็อาจจะให้นึกถึงกรณีที่ถ้าเกิดเราเป็นน้องๆผู้หญิงใช่ไหมเราอาจจะต้องคลอดบุตรใช่ไหมเราก็จะมีส่วนของตรงนี้มาช่วยเงิน support ในเรื่องของการจ่ายค่าคลอดบุตรนะครับเมื่อเราคลอดบุตรแล้วอะไรเราก็ต้องมีเงินสงเคราะห์บุตรใช่ไหมฮะเป็นรายเดือนที่เราจะได้ทุกๆเดือนไปหรือแม้แต่ยามที่เราตกงานใช่ไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราไม่รู้หรอกว่าเราทำงานไปวันหนึ่งแล้วแล้วเราอาจจะไม่ได้ทำงานต่อในวันรุ่งขึ้นนะฮะกองทุนประกันสังคมก็คือจะมาเข้ามาช่วยเหลือดูแลตรงนี้นะครับผมครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้น้องๆทุกคนไม่ต้องไปเสียดายหรอกครับนะฮะจ่ายไปเถอะครับประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละเดือนจากเงินเดือนเราเป็นเงินเพียงเล็กน้อยแต่มันจะมีความสำคัญมากๆถ้าเกิดวันหนึ่งเราประสบปัญหาขึ้นมานะครับกองทุนเงินประกันสังคมก็คือจะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่ป้อมนำมาฝากน้องๆทุกคนนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนมีคำถาม inbox เข้ามาเลยฮะเดี๋ยวพี่ป้อมตอบคำถามให้ทุกคำถามครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้เรียบร้อยนะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ